วันนี้พามาเที่ยวเรือนกระจกค่ะ ดอกไม้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเรียกว่า Spaans Margriet นะคะ ก็คือเป็นดอกไม้คล้ายๆตระกูลเบญจมาศเดี๋ยวพาเข้าไปดูใบใกล้ๆกันเลยนะ ว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ มันจะพิเศษตรงที่มันมีหลายสีมากๆนะคะ มีทุกสีทุกแบบ แบบนี้ก็จะเป็นแบบที่กลีบดอกหงิกๆนิดนึงนะ พี่ว่ามันก็แปลกดีนะ ค่ะแล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นแบบที่ บางต้นก็จะมีหลายสี ก็คือกว่ามันจะบานเต็มที่นะคะ มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ หรือแบบนี้ เป็นแบบพันธุ์ที่เกสรน่ารักมาก เห็นไหมเป็นก้อนๆเลย พอบานเต็มที่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยพวกที่ดอกมีหลายสีเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดแบบนี้ รู้สึกว่าคนทำงานที่นี่จะ enjoy จังเลยนะ มีเพลงเปิดฟัง เพื่อนๆอาจจะเจอเขาขายอยู่ตามร้านดอกไม้นะคะ แต่ว่าในเรือนกระจกเนี่ยมันราคาบอกได้เลยว่าถูกกว่านะคะ ถ้าใครมีโอกาสอยู่ใกล้เรือนกระจกไหนที่เขาเอามาตั้งขายให้particulier นะคะ ก็คือลูกค้าตรง ก็ลองไปแวบดูนะ ส่วนตัวลี่ชอบสีแดงนี้นะ สีมัน สดน่ากินจริงเว้ย สีอ่อนๆก็มีนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูด้านนู้นกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นมาคริสเหมือนกันนะคะ แต่เป็นอีกแบบหนึ่งทุกคนอาจจะคุ้นกับดอกสีขาวๆ มันจะเหมือนกับมะคริสที่ขึ้นอยู่ตามข้างถนนนะคะ แต่จะพุ่มใหญ่กว่าเป็นก้อนๆ ซึ่งมันก็จะมีดอกหลายสีเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะสีเหลืองอย่างตรงนู้นเนาะ สีชมพูเข้มหน่อย แล้วก็สีที่เป็นโทนแดงนะคะ จริงๆแล้วอ่ะดอกไม้พวกนี้น่าจะเป็นตระกูลเดียวกับแอสเตอร์นะคะ หน้าตามันจะอย่างนี้ น่ารักก็คล้ายๆเบญจมาศนั่นแหละค่ะ ใบก็ชนิดเดียวกัน อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนๆตระกูลเดียวกันก็ว่าได้นะ มาค่ะ พามาดูนะคะ Fuchsia หรือว่าดอกโคมญี่ปุ่น โอ้ยดูความใหญ่ของดอกมัน สีสวยแปลกมาก อันนี้ก็เป็นโทนส้มกับชมพูนะคะ มาสีที่ลี่ชอบมากอีกสีหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นสีขาวกับม่วงค่ะ น่ารักนะ ตอนที่ยังไม่บานดีก็จะค่อยๆแตกออกมาเป็นโคมแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูสีสวยๆกัน มาตรฐาน standard นะคะ ตุ๊กตาเริงระบำแน่นอนแหละ สีแดงกับขาวนั่นเอง ใครที่ไปเที่ยวอังกฤษแล้วก็เห็นตามผับนะคะ ที่มีกระถางดอกไม้แบบดอกไม้เยอะๆ แน่นอน Fuchsia ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็เพราะว่ามันมีรูปทรงที่สวย แล้วก็มีสีที่แบบเด่นมากนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถจะอยู่ทนฤดูหนาวได้ด้วยในหลายๆพันธุ์นะ ต้นนี้ก็เป็นต้นใหญ่ที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีต้นเดียวนะคะ เวลาขายเนี่ยเขาจะขายไปประมาณ3ต้น 4ต้นอยู่ในกระถางใหญ่ กระถางก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้ โอ้ สีนี้มันช่าง เข้มสะใจอะไรเช่นนี้ ตุ๊กตาที่เริงระบำทั้งหลาย ค่ะ การออกดอกของ Fuchsia ก็จะมีการสีเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ พอบานไปสักพักหนึ่งสีก็จะเริ่มซีดลงซีดลงนั่นเอง อ่ะ แบบนี้ พันดอกดกนะคะ แต่ว่าเล็กหน่อย บางคนไม่ได้ชอบสีสันสดใส แต่ชอบธีมอย่างนี้นะคะ ดอกขาวก็มี ขาวจั๊วเลย ขาวกับชมพูอ่อนๆนะ ดอกดกมากทุกคน ย้อยจนแบบจะถึงดินอยู่แล้ว และสำหรับคนที่ชอบความใหญ่โตอลังการนะคะ พันธุ์ที่ดอกใหญ่โตบักเอกแบบนี้ก็มีนะ ออกดอกทีแบบเต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่แอบซ่อนๆตามซอกตามหลืบนะ ดอกใหญ่มากทุกคน โอ้ แล้วตอนตูมก็ทรงสวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยเอาเอกเอกไปอีก สักพันหนึ่งนะคะ พันนี้เวลาบานเต็มที่แล้วเขาจะเก็บ กลีบเลี้ยงนะคะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดเลย โอ้ยสีสันมันช่างบาดตาบาดใจจริงๆ ทีนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะคะ ว่าชื่อสีที่เขาเรียกว่าสี Fuchsia Fuchsia เนี่ย มันก็คือ สีชมพูแปล้น ของดอก Fuchsia นี่เองค่ะ เรือนกระจกนะคะ ก็จะมีดอกที่ยังไม่บานนั่นเองคือต้นที่ดอกออกมาเป็นตาดอกแล้วนะคะ เห็นชัดๆแล้วว่าเดี๋ยวออกแน่ๆแหละ หรือบางต้นที่แก่แดดเหลือเกินออกมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นที่เตรียมที่จะ ถูกจับส่งไปให้ลูกค้าต่อไปนะคะ อ่ะ หลายคนสังเกตไหมว่าเขาจะแขวนไอ้กระดาษเหลืองๆเนี่ยไว้นะคะ มันเป็นกาวสองหน้านะคะ ทุกคนแล้วแมลงที่เป็นศัตรูพืชเนี่ยไม่รู้ทำไมมันชอบสีเหลืองค่ะ เพื่อนๆจะลองดูก็ได้เขามีขายนะคะ เนี่ยแกะกาวออกมาปั๊บแขวนเลยนะคะ แมลงจะไปเกาะกันเราก็ไม่ต้องลำบากวุ่นวายกับการ ใช้น้ำยา นำกระเทียมมาทุบผสมกับนู่นนี่นั่นเหม็นๆนะคะเพื่อไปฉีดมันใช้กระดาษกาวอย่างนี้ได้เลย พวกที่เห็นนี้นะคะเห็นไหมเห็นมือจับก็รู้แล้วว่ามันคือแบบแขวนนั่นเอง แล้วตอนที่มันยังเล็กๆนะคะมันจะอยู่กันแน่นมากเพราะว่าเรือนกระจกไม่มีที่นะคะก็จำเป็นต้องน้องๆเบียดกันไปก่อนนะลูกนะพอมันโตขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ ทีเนี้ยมันก็จะเริ่มแน่นแล้วก็จะขยายออกไม่ได้ทำให้กิ่งก้านของมันเนี่ยไม่เจริญเติบโตอย่างที่ควรจะเป็นนะคะเพราะว่าลูกค้าก็อยากจะได้ทรงสวยๆกิ่งยาวๆตาดอกเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนสวนก็จะต้องมาจับมันแยกอีกนะคะและเมื่อเมียคนสวนมาที่ทำงานนะคะดิฉันก็ถูกใช้งานอีกแล้วก็เนี่ยนะคะก็จับมันแยกออกจากกัน เพื่อที่ว่าต้นไม้แบบแขวนทั้งหลายมันจะได้มีพื้นที่ในการขยายเจริญเติบโตต่อนั่นเองนะคะมาดูพันธุ์ที่ออกดอกแน่นๆแล้วนี่อันนี้น่ารักมากเลยนะก็คือจะมีสีแดงคู่กับสีม่วง ถ้าดอกเต็มนี้ไม่อยากจะคิดเลยนะคะเพราะว่าแต่ละกิ่งก้านเนี่ยมันยังออกมาเจริญต่อได้อีกยาวเลยนะคะหรือจะเป็นแบบทรงที่ ดอกอาจจะไม่ได้ห้อยมากก็มีดอกเยอะสวยเหมือนกันนะคะ หลายๆพันเนี่ยก็จะเป็นดอกแบบซ้อนด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามี ตาดอกหรือว่าต้นพ่อต้นแม่ของมันเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย อยู่ที่ลูกค้านะคะว่าจะเลือกเอาพันธุ์อะไรโดยดูจากแคตตาล็อกนั่นเองนะใครอยากรู้ว่าเฮ้ยงานเรือนกระจกนี่มันดูน่าสนุกจังเลยอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบนะคะลองดูนะคะในย่านเวสต์ลันเนี่ยมีงานที่เป็น เกษตรนะคะงานเกษตรกรรมงานที่เขาเรียกว่า Tuinbouw นะคะไม่ใช่ Landbouw Landbouw คือไปขับรถอยู่ในไร่นานะคะแต่ Tuinbouw ก็จะอยู่ในเรือนกระจกแบบนี้นะคะลองหางานดูเพราะว่าหลายๆคนก็ทำงานกับเรือนกระจกแล้วก็รู้สึกมีความสุขวันๆไม่ต้องไปปวดหัวกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายเยอะนะคะแค่ทำตามออเดอร์เท่านั้นเองอ่ะก็พามาเดินดูดอกไม้สวยๆกันนะคะเผื่อหลายๆคนก็จะมี ความคิดดีๆว่าเอ๊ะจะทำอะไรกับชีวิตดีอยากจะทำงานอะไรดีนั่นเองนะคะ เพื่อนๆคะถ้าอยากให้ดอกไม้มันออกเยอะๆด้านข้างนะคะ หักยอดเลยไม่ต้องเสียดายนะคะคนสวนสอนเองนะคะเมื่อหักยอดปั๊บมันจะรู้สึกกลัวนะคะมันจะไปแย่งกันออกด้านข้างๆแล้วเราก็จะได้ต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มสวยๆนั่นเองนี่เป็นสีใหม่ละค่ะทุกคนเป็นสีม่วงที่ค่อนข้างจะเป็น ม่วงฟ้านะคะ ม่วงน้ำเงิน แล้วก็เนี่ยจะเห็นลายเส้นของมันอ่ะอันนี้แล้วกัน มีลายเส้นอยู่ในดอกด้วยนะแปลกมากเลยนะคะ ก็เริ่มขายตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วพอบานสักพักหนึ่งก็จะเป็นทรงนี้นะคะ มันก็จะพับกลีบเลี้ยงขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม แต่ว่ามีลายเส้นอยู่บนกลีบดอกด้วย มีไม่เยอะด้วยนะ